ไปตามแม่3 วันแล้วพี่จะกลับ แต่5 วันแล้วพี่ดมยังไม่ได้กลับบ้านเลยพี่เท่ง
แล้วไม่รุมปนไปหน่อย ไอ้บุนี้ก็จัดมา อันนั้นบอกว่าไป3 วันมันก็ต้อง3 วันเลย ไม่จะไป3 วัน 4 วัน 5 วันเลยยังไม่กลับมันต้องนึกให้ได้ว่าโบปราณีก็กะวังเวิร์ดก็กะเป็นห่วงกลับมาบอกคนแล้วก็ก่อยไปจะก่อยไหวเลย
พี่เท่งรบกวนหน่อยนะ
ฮะ
พี่เท่งรบกวนหน่อย
ตำเรือน้อง
พี่เท่งจะไปตามพี่ดมหน่อย
กูไปตามน้องดม
ค่ะ
ได้แล้วไม่ใช่ปลื้มนี่แต่มึงแม่งกับพี่ตุ้มก่อนคุยกันกลับมารบกันทีหลัง
พี่ตุ้มจ้ะ ต้องขอรบกวนพี่เท่งแล้วล่ะ
ตำเรือน้อง
ให้พี่เท่งช่วยไปตามพี่ดมหน่อย
ไปแต่ค่ะ แต่ว่าไปข้าวการข้าววันไม่จะมีปัญหาค่ะ อันแต่ถ้าไปนุกตามพี่ไปรีตามพูนไม่ให้ไปค่ะ เพราะว่าเพื่อพี่เท่งไม่ใจหรือเต่าใดนี่ถ้าไปพบไอ้นู่นหน่วยพบไอ้ที่นวลแหละเหมือนปล่อยไหลไปลงถมมัน อันในโบนี้ถ้าพบกันแล้วตึนว่าถมเม็ดเป็นตุ้งตุ้ง กาเควเม็ดเป็นตุ้งตุ้งน้ำร้อนเม็ดเป็นติ๊กติ๊ก จริงที่มันป้ามาพูดมาเล็กมันไม่เคยจ้างจันบอกแต่กัน แม่ไม้อยู่ตรงไหนเด็กคาราโอเกะอยู่ตรงไหนโบเปรตนี่โรเป็น ทุบทิบทุบทิบเววทุบทิบทุบทิบเววไม่ใช่เรื่องไรเรื่องแม่ไม้ล้วนๆรู้มาร้อยๆอันนี้รู้ว่าดีเรากินข้าวกับน้ำมันนกโก้ปะนั้นนะตัวรู้จบ ให้เราทำตัวเหมือนแย่ปะนั้นนะ ในทำตัวเหมือนแย่เบื่อแย่ไม่เห็นทำใจตกใจแค่ไหนกันเล่นกลับมาลงรูนี้ ตกใจตีจุ่มพรกันมานี่ อันตกใจตีก้อนกันเล่นมาลงรูนี้กูไม่การเปรตกู อันนะบูเมียนี้กูตัวเวลากูตายไม่จะเกิดใจลงไปไอ้กู อันกูไม่กูจบร้องเพลงนั่งใจยันหมดเลยเพลงก็เพลงนั่งใจยันเจอเพลงอะไรอะบะ
ชื่อเพลงอะไรพี่เท่ง
มันก็ลุงร้อยกัน ร้อยเพลงนี้ก้องมันออกจุดนั้นนะเกี้ยวว่างไล่เลยมาจุดล่างนี้ไออาจจังว่าเจอเพลงก็ลุงร้อยกัน อันเพลงดีๆเพลงแล้วก็เพลงคนแบกมายัง
ได้ยินแล้วใช่ไหม
ได้ยินแล้ว
ร้องว่าพลื้อเลย
อันประกาศใกล้เป็นปนตัว อัน อันต้องรู้กันทำไมโปร่งนี่อันเราควักกุศนาเพลงฮิตไม่ได้ก็เตี๋ยวอันนะอันเพลงนั่งใจยัน
เพลงไหนก็ว่า
ก็ลุงร้อยกัน
ร้องว่าเพื่อ
ก็ลุงร้อยด้วยคน ก็ลุงร้อยด้วยคน ก็ลุงร้อยด้วยคนล้านพาไปเที่ยวพาลุงไปเที่ยวหน่อยปั๊บ ที่แรกยอมรับว่าลุงนั้นรับไม่ได้ เสียงดนตรีดังมันดังหูตาลายเสียงตึมตึมก้าวไตรคนแก่ไกลเป็นลม ล้านพาไปเที่ยวพาลุงไปเที่ยวบ่อยๆมันยับอีร้อยจักอีร้อยในอารมณ์ วัยรุ่นใจเดียวมาเที่ยวที่นี่กันจานจมยับนุกกูแล้วและผมต่อเจ้าลุงมาลาว หรอยจริงๆหลานเฮ้อ หรอยจริงๆหลานเออ หลานเออมันชาติรอยไอ้ มายางสิบไรลุงจะไปใกล้ต่อเจ้า แต่ปาแกกัดลุงจัดนะเยี่ยวมันป้าเปล่าคอยแลไอ้ล้านเบาและลุงอีตาไว้ปลัดดอยร้อยจริงตาเองก็เปิดแต่เพลงมันเพื่อชีวิตดังนั้นอาดินกันมันประใจ ชีวิตยังมีและนุกกันได้นุกไป เวลาเราตายไม่มีใครใจกลางลง ขอลุงรอยด้วยคน ขอลุงรอยด้วยคน อาลาเด้อขอลุงรอยด้วยคน ไปนะ อันไปตามน้องดมอันไปตามน้องดมให้น้องพินมันต้องมาเตี่ยยืนบาอยู่
พี่เท่งเอาเงินไป500
ฮะ
พี่เท่งเอาเงินไป500
เออร้อยอ่ะ
อันนี้เกียรติเสียค่ารถ นะเสียค่ารถตามพี่ดมไป พี่ดมไปอยู่ที่ไหนกลับมาบอกเพนพี่ดมยังไม่กลับก็ไม่ว่าแต่ให้รู้ว่าพี่ดมปลอดภัยเป็นก็พอใจแล้ว
ถ้าปนันได้ นะเดี๋ยวใจกูแก้ ไอ้นู่นนุยกูตามโต๊ะ อันไอ้นู่นนุยนี่กูว่านู่นหน้าไหวขึ้นไปมุดตรง อันขึ้นไปหน้าเตี้ยไปนู่น อันนี้เพราะว่าไอ้นู่นนุยกับอบตติ้นใจคนนากับล้านเลย อันนั้นก็พี่น้องกันว่าไม่แน่บางทีอดีปนมาบ้านกำนันเอียด อันเลยไม่แน่ อันเลยบางทีเอาแต่กูตาม